เมื่อเรามีการเลื่อนชั้นขึ้นมาเราก็จะเปลี่ยนครูศึกษาอยู่ในสถานศึกษาแห่งนี้นะครับ วันนี้เราจะได้มา
เดี๋ยวหลังเข้าแถว
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
กรอินโทโลนะครับ ติดภารกิจนะครับมาไม่
โรงเรียนเราอยู่ภายใต้ นะครับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต4 178โรงเรียน นะครับ178โรงเรียน ปัจจัย อีกหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิต นะครับ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี นะครับ เดียวไม่ได้ต้องมีคุณธรรมจริยธรรม มีระเบียบวินัย นะครับมีความรู้อย่างเดียวใช้ความรู้ แล้วเปรียบผู้อื่นถ้าไม่มีคุณธรรม นะครับดังนั้นมีความรู้ต้องมีคุณธรรม
โรคที่มักพบ การติดต่อค่ะในช่วงฤดูฝนหลักๆก็จะมี5โรคด้วยกันนะคะ
ไม่ว่าปีการศึกษาไหนๆนะครับโดยเฉพาะปีการศึกษาที่ผ่านมาคือปีการศึกษา 2567 นะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทดสอบระดับชาตินะครับก็คือ NRT NT O-NET นะครับป.1 ป.3 ป.6 ม
ก่อนอื่นนะคะจะขออนุญาตแนะนำบุคลากรนะคะของโรงเรียนบ้านโนนสูงจะภาพที่210นะคุณครูปวีณายะธรรมนะคะครูประจำชั้นอนุบาล3/2ค่ะอันนี้เป็นคุณครูระดับชั้นอนุบาลนะคะที่ดูแลลู นะคะ ที่เข้ามาเรียนใหม่นะคะ ขอบคุณคุณครูชั้นระดับอนุบาลค่ะ นะคะ เป็นครูประจำชั้นป .2/1 ค่ะ คุณครูวราพรอัจธรรมนัสนะคะ ครูประจำชั้นป .2/2 ค่ะ เราได้รับ น้องนักศึกษาฝึกประสบการณ์นะคะ คุณครูพิชานันท์คุณธราวุฒิพันธ์นะคะ คุณครูประจำชั้นป .5/2 ค่ะ ค่ะ และคุณครูทิพวรรณจึงศรีพันธ์คุณครูประจำชั้นป .6/1 ค่ะ ปณิสานะคะ คุณครูประจำชั้นป .6/2 ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเป็นคุณครูประจำชั้นระดับ ศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ คุณครูธนการชมตะคุนะคะ เป็นครูประจำชั้นป .1/2 ค่ะ คุณครูปนัดดาหวังแววงามเป็นคุณครูประจำชั้นป .1/3 ค่ะ คุณครูประเสริฐลาภสกุลทันตโชตินะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นม .1 ม 2/1 ค่ะ คุณครูอภัสราครูประจำชั้นม 2/2 ค่ะ คุณครูเวทกากองจันทึก ครูประจำชั้นม 3/1 ค่ะ และคุณครูกนกการผาสุมิตรเป็นคุณครูประจำชั้นม 3/2 ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นคุณครูประจำชั้นมัธยมศึกษาของพวกเรานะคะ ขอบพระคุณคุณครูทุกท่านค่ะ